นี่ 3ไม้ก็คงจะพอได้นะฮะ ดูเหมือนมันจะเป็นมิตรนะครับ โอเค นะครับ แล้วไม่ชีกนะ นี่แน่ไก่ ไม่รู้ เดี๋ยวแป๊บนึงเก็บไอ้พวกนี้ก่อน โอเคไป งั้นคงก็จะต้องจบไว้ เพียงแค่นี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ ไม่พลาดข่าวสาร <laughs> ไม่พลาด กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์ด้วย วันนี้ก็ขอตัวลากันเพียงเท่านี้กันไปก่อน เดี๋ยวหานั่นกัน ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย โอเค เดี๋ยวก็หาสิ่งนั้นก่อน สิ่งนั้นอยู่ที่ไหน ไม่มีก็เปิดแบบนี้ครับ ในนี้มีไหม
อย่าวิ่งอย่าวิ่ง
ไม่ใช่อันนี้ นี่ไง โอ้โห
คุณภาพคุ้มราคา ท่อดีท่อ PVC ของท่อน้ำไทย คู่ที่สองครับ ผ่านไปแล้วยกแรกดูใจอย่างเชิงซักระยะกันเรียบร้อยยกนี้เอาละทีติดต้องจับเกี่ยวโต้กลับครับพิชัย เมื่อกี้สับสนแล้วครับบอก เดียวกันครับนครศรีธรรมราช กางเกงสีแดงมันเฉลิมพระเกียรติ
โอ้ย
อย่าวิ่ง
อืม
เก่ง มา
น่าจะไม่มีหรอกมั้ง โอเค หยุดไว้5 วันนะ นี่แน่ กัดนักกัดนักอียุงโง่โอเค ไม่ได้พูดเดี๋ยวไม่พูดอย่างอื่นละ ไปละ